มุมมองฟุตบอลวันนี้ครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับผมมิสเตอร์จอนและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับหน้าช่องจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ครับแต่ใครที่อยู่ในชมรมใครที่อยู่ในครอบครัวของผมตัวการันตีครับไม่ว่าเป็น อาร์ บี ไลป์ซิกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ over score คู่บาร์เซโลนาครับและชุดโครงการสามเมื่อวานต้องบอกเลยว่าเต็มเปี้ยงครับเต็มเครื่องกับเบื้องแตกครับสมาชิกท่านไหนครับในชมรมได้ตามทั้งแนวทางหน้าช่องและแนวทางในชมรมไปกดมาให้ผมหน่อยครับคนละหนึ่งหัวใจครับรวมไปถึงท่านไหนที่พลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จัดให้ใหม่ครับและใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวยังไม่อยู่ในชมรมครับอยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องชัวร์มากกว่าหน้าช่องตัวการันตีอย่างนี้ต้องเข้ามาเอาในชมรมเท่านั้นครับไปตามที่ไหนแล้วไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วโดนลองเปิดใจเข้ามาครับทางเข้าเดี๋ยวผมวางไว้ให้ที่ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับรู้มือกันอยู่เอาละวันนี้ขอไม่พูดร่างทำเพลงครับบอลน่าสนใจค่อนข้างเยอะครับคัดมาให้แล้วกับมุมมองฟุตบอลหน้าช่องห้าทีมในวันนี้ครับจะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมา คู่หนึ่งครับไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับระหว่างอาร์เซนอลครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะปัจจุบันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับมุมมองฟังคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะเกรดบอลทรงบอลรวมไปถึง head to head ครับอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกอย่างและความได้เปรียบของอาร์เซนอลวันนี้ที่เล่นในบ้านทำให้พวกเขาต้องบังคับชนะเยอะหน่อยต้องมีถึงสองประตูครับแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาสามคะแนนในบ้านแน่นอนครับไปลุ้นประตูที่สองไปเลือกคุณเลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลครับคู่สองครับย้ายไปดูเกมในแอนฟิลด์ครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับมุมมองฟังคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยครับในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะอะไรต่างๆลิเวอร์พูลดีกว่าหมดครับดูจากฟอร์มนัดที่แล้วนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับบวกกับโจแสวันนี้ไหลไปทางลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะครับต้องบังคับชนะและต้องมีถึงสองประตูถึงจะเฮเต็มครับมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาซันเดอร์แลนด์เกมเดือนไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับดูแล้ววันนี้ไม่น่ารอดเพราะนั้นคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับคู่สามครับไปดูเกมในเอลเลนโรดครับเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับมุมมองฟอร์คู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่างเชลซีได้เลยครับในแง่ของศักยภาพชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆเชลซีดีกว่าเยอะครับแม้วันนี้ลีดจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่มองดูแล้วน่าจะสู้เชลซีไม่ไหวแรงจูงใจวันนี้ของเชลซีค่อนข้างเยอะครับต้องการสามคะแนนครับเพื่อที่จะไล่จี้อาร์เซนอลกับซิตี้ขึ้นไปดูแล้วยังไงวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับเจอกับทีมที่ไม่ได้แข่งมากผมมองว่ายังไงวันนี้เชลซีบุกมาชนะแน่นอนครับคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เชลซีครับ คู่สี่ครับไปดูคู่ระหว่างเบอร์ลี่ครับที่จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซครับมุมมองฟอร์คู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยครับในแง่ของชื่อชั้นคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะปัจจัยอะไรหลายอย่างครับมันโอนเอียงมันไหลไปทางคริสตัลพาเลซทั้งนั้นวันนี้แม้จะออกมาเยือนแต่พวกเขาบุกมาต้องบังคับชนะกลับออกไปครับมองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซครับ คู่ท้ายครับคู่ที่ห้าครับไปดูคู่ระหว่างไบรตันเนี่ยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับมุมมองฟังคู่นี้ผมมีให้ สอง ออปชันที่น่าสนใจครับออปชันที่หนึ่งครับ over score เก้าสิบ นาทีครับทั้งสองทีมเกมรุกดีทั้งคู่ครับและเกมรับก็หลวมทั้งคู่ครับและบวกกับ head to head เวลาเจอกันครับใส่กันมันทุกทีและอีกหนึ่งออปชันครับผมมองว่าวันนี้วิลล่ามาเยือนครับดีพอที่จะไม่แพ้กลับออกไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับแนะนำไปสองออปชันครับ over score เก้าสิบ นาทีขอสามประตูครับและก็เลือกคุณเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับ